สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Money Case by The Money Coach พบกับผม โอม โอมศิริ วีระกุล และโค้ชหนุ่ม จักรพงษ์ เมษพันธุ์
โอ้ยอยากจะเชียร์กีฬาสี
ต้องมีแบบมือมีอะไรด้วย เพราะว่าเรา
นะฮะ
เราไม่ได้พูด ได้ยินเสียงเดียวแล้วครับพี่
ครับผม
เรามีภาพด้วย
ตอนนี้เราไม่ใช่แค่คนขายเสียง
ครับ
เราคนขายภาพลักษณ์ด้วยนะฮะอ่าวันนี้เราช่วงนี้เราออก
ใช่ <laughs>
YouTube ด้วยนะครับเป็นถ้าใครสะดวกนะครับก็ฟัง YouTube ได้ทาง YouTube ได้เห็นหน้าเห็นตาด้วยเห็น action โดยบางคนได้ยินเสียงว่าอย่างนี้น้องก็จ่ายบัตรเครดิตไปเลยสิครับอะไรเงี้ยอาจจะไม่เห็นใช่ไหมแต่ของจริงมีการยืดแข้งยืดขา
ครับ อืม เออ <chuckles> เออ ได้ครับ
ครับผมโอมเจอกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ
ครับพี่ ครับ
กับช่วงนี้นะฮะ The Money Case สู้โควิดครับผมโอ้โหชื่อตอนตั้งเองเลย
อืม เราสู้กันมาหลายเดือนแล้วนะครับพี่
ครับผมพอเถอะพ่อนะพี่โควิดฮะ
เออเออครับ ครับผม
จากจากเราไปก็ได้นะไม่ต้องอยู่นาน
อืม
นะครับผมเราก็จะหยิบเคสทั้งบวกและลบ
ครับ
ดีและร้ายทางการเงินมาพูดคุยกัน
ครับ
และเหมือนเดิมอีกเช่นเคยวันนี้ต้องเป็นเรื่องดีๆแน่นอนครับผม
เคาะโต๊ะทีได้ไหมครับ
ครับผม
แน่นอน
เรานี่เฝ้าคอยเรื่องดีๆมากเลยครับผม
เฝ้าคอยเฝ้าคอยครับ
วันนี้เรื่องการเงินที่มาปรึกษาเราครับออม
ครับพี่
ดีร้ายอย่างไรว่ามา
ก็ถือว่าเป็นเรื่องดีดีกว่า ผมอา
อ่า
ผมชู
อ่า
ผมชูธงว่าเป็นเรื่องดี
อุ้ย
แต่ก็แอบมีความทุกข์ในใจในเรื่องดีของเจ้าของเรื่องเหมือนกันครับพี่
เอาเหรอ แต่ความดีนี่ก็ยังทุกข์ใจได้อีกหรือ
<chuckles> เออใช่ครับ
เอ๊ะคนเรานี่เก่งจริงๆนะครับผม
<chuckles> ครับพี่
ว่ามาครับสถานการณ์เป็นอย่างไร
โอ้โฮ นี่ครับ ถ้าคุณผู้ชมหรือคุณผู้ฟังนะครับ เห็นอยู่นี่จดหมายวันนี้เพียบเลยครับ <chuckles> เดี๋ยวต้องหันไปเล่นกับกล้องเลยนะ
<laughs> ครับผม
<laughs> จดหมายเพียบเลยครับเออ
โอ้ยดารา
<laughs> อา ก็จดหมายฉบับแรกนะครับก็เป็นของน้องผู้หญิงคนหนึ่งครับ
ครับผม
อา
อืม
ก็เขียนมาปรึกษาพี่หนุ่มกับพี่โอมเนี่ยแหละครับ
ครับ
เอ่อ ก็บอกว่าเท้าความก่อนนะคะ คือจริงๆตอนเนี้ยอยู่กับพ่อสองคน
โอเค
อา
อืม
เป็นลูกสาวนะครับ อยู่กับพ่อสองคนแล้วก็
อ่าอยู่คุณพ่อนะ
มีฐานะค่อนข้างปานกลางครับ
อืม
ปานกลางไม่พอเขาบอกว่าค่อนไปทางจนด้วย
โอ้โห
เออ ต้องปูแบ็กกราวนด์ก่อนครับว่าคุณพ่อเนี่ยรับราชการครูครับ
อ๋อครับผม
ใช่ครับ แล้วก็มี เอ่อ ประสบการณ์ที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเท่าไรนัก ก็คือว่ามีหนี้จากการค้ำประกันพี่
โอ้โหเจ็บปวดมากนี่นี่เจ็บปวดจริงๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ แล้วก็ถ้าคุณพ่อเนี่ยมีทรัพย์สินเงินทองก็มักจะถูกเพื่อนเนี่ยมาขอยืม หรือก็ยืมแล้วก็เชิดไป
อือหือ
เสมอเลย เรียกได้ว่าถูกหลอก
ไม่เขาเรียกว่าไม่ค่อยมีโชคกับการช่วยเหลือผู้อื่นนะ
ครับผม
ครับผม
แล้วก็พวกเพื่อนๆของคุณพ่อเนี่ยก็มีประสบการณ์ในการเล่นหุ้น แล้วก็เจ๊งไปหลายคนเหมือนกัน
อืม อ่าฮะ
อา
โอ้โหมีแต่เรื่องหลอนๆนะ
<chuckles> มีเรื่องหลอนๆเรียกได้ว่าหนักครับผม
คุณพ่อนี่สุดหลอนเลยนะ ครับผมโอ
เออ หนักมาก ห้นักมากครับ
ฮะ
ก็ทำให้คุณพ่อเนี่ยมองโลก เอ่อ ในแง่ร้ายเกี่ยวกับเรื่องการเงินอยู่เสมอ
โอ้ ครับผม
นะครับ แล้วพอลูกสาวเนี่ย เอ่อ น้องคนนี้ที่เขียนจดหมายเนี่ย พอเริ่มโตขึ้นเนี่ย เขาก็ เอ่อ ได้รับกรอกหูจากคุณพ่อตลอดเลยว่า
อืม
อย่าไปยุ่งกับเรื่องของการลงทุนนะ
โอ
เรื่อง
้
หุ้น ลงทุนในหุ้นหรือกองทุน อะไรอย่างเงี้ย
อย่าไปยุ่งมันเด็ดขาด
ใช่ ยังถูกพ่อห้ามเลยครับพี่หนุ่มครับ
นะเออ ครับผม
เออ อะไรอย่างเงี้ย ก็ แต่ว่าด้วยความเชื่อส่วนตัว ความสนใจส่วนตัว เขาก็อยาก
เออ
น้องคนเนี้ยก็อยากที่จะแบบ เฮ้ย อยากลงทุนอยากมีอะไรทรัพย์สินเป็นของตัวเองนะครับ
อา นะเออครับผม
อะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่ เอ่อ คุณพ่อบอกว่า ถ้าจะทำแบบนั้นน่ะ มีอยู่ทางเดียวที่สามารถทำได้
อ้าวเหรอ คือ
เอาเงินไปฝากธนาคารเสีย
โอ้ โอ้โฮ ลงทุนได้อย่างเดียว
ครับ
ฝากแบงก์
ฝาก แบงก์
โอ้ ครับผมพ่อ
ดอกเบี้ยก็กำลังดีเลย ครับเนี่ย
โอ้ คุณพ่อบอกว่าอันนี้คือทางเดียวที่ ที่พอจะไว้ใจได้
อา
มันปลอดภัยอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อ ครับ
อืม แล้วผมชอบบรรทัดนี้ของน้องเขามากเลย เขาบอกว่า เนี่ยก็ได้ยินมาตลอด แล้วทำให้สมัยเรียนเนี่ยหงุดหงิดมากเลย จึงแอบเก็บเงินอีกส่วนหนึ่ง
อ้าว
ไม่ให้พ่อรู้ แล้วก็วงเล็บ อกตัญญู อิอิ <laughs>
<laughs> โอ้โฮ อันนี้ไม่ถึงกับอกตัญญู
เออ
อ๋อ
ครับ
อันนี้คือเรียกว่ามีการแอบเก็บเงินของตัวเองไว้ส่วนหนึ่ง เหรอ
ใช่ใช่ครับ ก็มีก้อนหนึ่ง
โอ
ก็คือโอเคฝากตามบัญชีในที่
้
ตามที่พ่อบอกอะแหละ
เออ
แต่อีกก้อนหนึ่งอะแยกเก็บไว้ไม่ไม่ให้พ่อรู้
นั่นไง โอ้โฮ
แต่พ่อจะรู้ก็ตอนมาฟังพอดแคสต์เนี่ยแหละครับ
ครับผม ถ้าคุณพ่อฟังนี่คุณพ่อจะ
<laughs>
เอ๊ะ เรื่องคุ้น ๆ นะ
เออ
เออๆ
เออ อะไรอย่างเงี้ยครับน้องเขาก็ศึกษาตั้งแต่ตอนเรียนแล้วครับ
ๆ ๆครับผม
แล้วก็ เอ่อ เมื่อเรียนจบอะครับ เขาก็ศึกษาเรื่องการเงินจริงจังมากขึ้น
อืม
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ เอ่อ สร้างรายได้นะครับเรียนออนไลน์เรื่องการลงทุน
ครับ
เทคนิคการซื้อสลากออมสิน
โอ้ อะฮะ
อะไรพวกนี้ครับ การเปิดบัญชีกองทุนศึกษาตราสารหนี้ หรือแม้กระทั่ง
โอ้โฮ
เอ่อ ลงทุนในหุ้น
เฮ้ย กลายเป็นว่าคนที่ถูกห้าม ๆ ๆ ๆ เนี่ย อยากเรียนรู้
เหมือนยิ่งห้ามและยิ่งยุอะพี่
ฮะ มันจริงเหรอเนี่ย
เอ
อะไรเงี้ยนะ
อ ครับผม
อ๋อแล้ว โอ้โฮ นี่ นี่คือศึกษาเยอะนะ
ใช่ครับ
อ๋อ เยี่ยมเลย
แล้วน้องก็บอกว่ายิ่งมาเจอ Money Case by Money Coach เนี่ยแหละ
นั่นไง นั่นไง จะมีปัญหากับพ่อเขาตรงนี้แหละนะว่าไอ้ไอ้ไอ้โค้ชหนุ่มกับไอ้พี่โอม
ตรงนี้แหละครับ ตรงนี้แหละครับ
อย่าให้เจอ
เออเออ
อะไรเงี้ยนะเออไปชักชวนลูกเขาเข้าวงการการลงทุนนะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ <laughs> ก็ยิ่งแบบโอ้โฮ
อืม
เริ่มรู้จักหัดวางแผนการเงินมากขึ้นนะครับ
ครับผม
แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยอายุ ยี่สิบสี่ ปีแล้วมีงานประจำแล้วครับเงินเดือน
โอ้ อายุยังน้อย
สองหมื่น
อืม
มีแผนชื่อแผนว่าแอบพ่อลงทุน <chuckles>
<laughs>
เฮ้ย น่าสนใจ
เปิด Excel มามีรหัสด้วยนะ
อา
พอมันชื่อแผนแอบพ่อลงทุน
ครับ
ถ้าใส่รหัสเข้าไปปุ๊บจะเจอพอร์ตทั้งหมดที่ซ่อนอยู่อย่างเงี้ยเหรอโอ้โฮ
ถูกต้อง <chuckles> เออ น่าสนใจ น่าสนใจพี่
ดูตื่นเต้นนะ
ใช่ครับ ทีเนี้ยเรามาดูรายละเอียดกับแผนแอบพ่อลงทุนของน้องคนนี้กันดีกว่าครับพี่
ครับผม
ก็ปัจจุบันนะครับมีกองทุนรวม สาม กอง
โอ้โฮ
กองทุนทองเดือนละ หนึ่งพัน บาท
ครับ
ตราสารทุนไทยพื้นฐานเดือนละ หนึ่งพัน บาท
โอ้โฮ
กองทุนผสม หนึ่งพัน บาท
นั่นไง
อา
อันนี้แบบแนวหวือหวาหน่อย
อา ใช่ครับ
คิดว่าอันนี้น่าจะเป็นความลับ
<chuckles>
พาร์ทนี้น่าจะเป็นความลับครับผม
ครับ
ไปต่อครับ
ใช่ครับ แล้วก็มีเงินฝากสหกรณ์ออมทรัพย์ครูนะครับ เดือนละ ห้าพัน บาท
อันนี้เปิดเผยเต็มๆ
อา
เพราะส่งให้พ่อไปช่วยฝากให้ อาฮ่า
ใช่ครับ ดอกเบี้ย ส สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ปรับปีละ
อุ๊ยดอกเยอะ
สอง ครั้งอา
ดอกดอกเบี้ยเยอะอยู่ใช้ได้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ แล้วก็มีหุ้นสหกรณ์เดือนละ สองพัน บาท
อันนี้พอได้เพราะพ่อก็เห็นอยู่อืม
อาสี่เปอร์เซ็นต์นิด ๆอานะครับ
นะ
แล้วก็จริงถ้าบอกว่าหากมีโอกาสเก็งกำไรเรื่องทอง อะไรอย่างเงี้ย ก็จะนำเงินไปลงทุนด้านนี้ด้วย
อ๋อ
อา และที่สำคัญนะครับก็
อันนี้รู้ไม่ได้เลยนะ
อา <chuckles> หัวใจวาย
หัวใจวายเลยนะ
หัวใจวาย
นี่แกเก็งกำไรทองแล้วเนี่ยอะไรกันนะ
เออ แล้วจะหันไปแก้ปัญหาทันทีครับพี่ถ้าเป็นผม
ครับผม
ทองหยิบทองหยอดอะครับผม ไม่เท่าไร
<laughs>
<chuckles>
โอ้โห
เออนอกจากนั้นนะครับก็ยังรับงานพิเศษด้วยนะครับ
อันนี้เป็นความลับเลย
เพราะว่าน้องบอกว่าก็ยัง เอ่อ สะ มีความสามารถในการวาดรูปนะครับอืม
โอ
อะไรอย่างเงี้ยครับใช่
้
เนี่ยแหละครับ แล้วก็
แม่
ปัจจุบันถ้ารวมทรัพย์สินนะครับ มีทองบวกสหกรณ์บวกกองทุนเนี่ย เก้าหมื่นห้าพัน บาท ก็เกือบแสน
ยี่สิบ ยี่สิบสี่เพิ่งเริ่มทำงานสักแป๊บหนึ่ง
ครับ
มีเก็บแสนหนึ่งใช้ได้นะ
โอ้โฮ ย้อนดูชีวิตตัวเองแล้วผมรู้สึกว่าน้องนี่สุดยอดแล้วครับ
ครับผม
สุดยอดแล้วครับสุดยอดครับ
<laughs> นี่เขาขนาดแอบนะ
เออ
เราทำโจ่งแจ้งนะ
เออถ้าเปิดเผยนะ
<laughs> ยังไม่มีเหลือ
โอ้โฮ จะขนาดไหนใช่ไหมครับ
อ่ะครับ
ก็คือสุดท้ายแล้วเนี่ยเขียนจดหมายฉบับนี้มาเพื่ออยากบอกให้พ่อรู้ว่า
ครับ
น้องเขาเนี่ยมีทรัพย์สินอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าเรามีกันแค่ สอง คนเนาะ
เออ
แล้วก็อยากให้พ่อได้รับรู้ไว้ว่าลูกวางแผนอะไรไว้บ้าง อา
โอ้เฮ้ยนี่นี่กลัวแบบเกิดตัวเองพลาดพลั้งนะ
ครับ ใช่ เออ
เกิดไปจากไปก่อนอย่างเงี้ยเหรอ
ครับ โอ้โฮก็ถือว่า
เพราะว่าไอ้ทรัพย์สมบัติที่ซ่อนอยู่อ่ะ
อืม
มันเป็นเกมกลับกันนะ
เออ <chuckles>
เออปกติเราจะได้ยินละครไทยว่าพ่อแม่
ครับ
พ่อได้ซ่อนสมบัติไว้แต่ว่าแม่เลี้ยงกับลูกเลี้ยงนั้นก็จะฮุบหลายๆอย่าง
เออ ใช่
พ่อจึงต้องซ่อนอีกส่วนหนึ่งไว้อะไร <laughs> ให้กับลูกสาวที่มาจากภรรยาคนเดิมอะไรเงี้ยนะ
<laughs> เออ ใช่เออ แต่นี่ลูก ลูกกลับทำให้ <chuckles>
โห
ใช่ แล้วก็สุดท้ายก็คืออยากถามโคชว่า หนูเอาเงินไปทำแบบนี้ คิดถูกหรือไม่คะ อา
อืม
ครับผม
โอ้โหนะครับนะเอาส่วนของการลงทุนก่อนเนาะเอาทีละเรื่องนะครับเรื่องเปิดเผยข้อเท็จจริงเดี๋ยวค่อยคุยกัน
ครับ อืม
คือรูปแบบการเก็บเงินเนี่ยไม่ว่าจะเก็บไว้ในเงินฝากเก็บไว้ในหุ้นสหกรณ์เก็บไว้ในกองทุนรวมเนาะที่มีทั้งหุ้นทั้งทองถือว่าก็กระจายการลงทุนดีนะ
ครับ
แล้วก็ด้วยอายุยังน้อยก็ใส่เรื่องของความเสี่ยงรับความเสี่ยงได้
อา
งั้นเท่าที่ฟังเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยนะเรื่องสัดส่วนการลงทุนที่ทำอยู่ในปัจจุบันไม่เป็นปัญหาเลย
ครับ
ไม่เป็นปัญหาเลยนะฮะทำต่อไปนะครับในวงเล็บแอบต่อไปอิอิอิ
<laughs> อิ ๆ อิ ๆ ด้วย <chuckles> เอ
นะ
อ
ก็แอบต่อไปได้แล้วก็ต้องบอกว่าโหอัตราส่วนการเก็บเงินนี่ค่อนข้างดีนะ
ๆ ครับ
ค่อนข้างดีนะครับก็ทำต่อ
อืม
นะฮะเอ่อเรื่องที่น่าเป็นห่วงหรือว่าไม่สบายใจหรือกังวลใจของน้องเขาน่าจะเป็นเรื่องของข้อเท็จจริงมากกว่า
ครับ
คือมันก็พูดยากเพราะว่าตัวเขาเนี่ยศึกษาพอศึกษาปุ๊บเขาก็มั่นใจในสิ่งที่เขาศึกษาพอสมควร
ครับ
แต่ทางฝั่งคุณพ่อเนี่ยคุณพ่อเนี่ยไม่ใช่มีปัญหาเรื่องความรู้หรือความไม่รู้เรื่องเงินแหละแต่เป็นทัศนคติละ
ครับ
ซึ่งอาจจะแก้ยากกว่าความรู้นะ
อืม
ไม่รู้นี่เรายังอ่านยังดู YouTube ยังไปเรียนคอร์สอะไรเพื่อรู้ได้นะ
ครับ
ทัศนคตินี่มันต้องใช้เวลาในการปรับนะยิ่งโอ้โหที่โอมเล่าเรื่องในอดีตมา
อืม
ท่านเจ็บมาเยอะ
เจ็บเยอะครับพี่ เจ็บเยอะจริง
ผ่านมาเยอะเจ็บมาเยอะขนาดนั้นเนี่ยโอ้โหมันจะไปเปลี่ยนกันแบบพลิกฝ่ามือเนี่ยไม่ได้
ๆอืม ครับ
นะฮะแต่พี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าโดยลึกๆแล้วเนี่ยนะคุณพ่อรักน้องเขามาก
ครับ
นะก็เลยจะเตือนเรื่องของความปลอดภัยไม่ให้ไม่เสี่ยงจนเกินไป
อืม
ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะคุยกับคุณพ่อเนี่ยนะครับอาจจะเน้นอย่างนี้ครับหนึ่งก็คือเปิดเผยข้อเท็จจริงนั่นแหละเพียงแต่ว่าค่อยๆคุยค่อยๆปรับ
ครับ อืม
นะอย่าแบบตูมตามตูมตามเช่นพ่อคะในในความเป็นจริงแล้วหนูก็มีถึงสามกองทุนเลยทีเดียวอะไรเงี้ยโอ้เงือบไปเลย
<laughs> เออๆๆๆ
เงือบไปเลยอะไรเงี้ยเนี่ยตอนนี้หนูก็มีสะสมทองอยู่บ้างนะอะไรเงี้ยแต่ว่าเราสะสมทองอาจจะไม่ได้ซื้อทีนึง
ครับ
สองหมื่น แล้วได้ทองบาบาทนึงแต่เราสะสมแบบเดือนละพันเดือนละพันเป็นรูปกองทุนแทน
อืม ครับ
เออมันก็เหมือนกับการถือทองทางอ้อมอะไรอย่างเงี้ย
อืม
อาศัยเวลาค่อยๆพูดนะค่อยๆกรอกค่อยๆให้ข้อเท็จจริงเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
ครับ อืม
นะเปิดโอกาสให้ท่านได้ได้ฟังเรื่องใหม่ๆบ้างเพราะว่า
ครับ
ต้องบอกว่าเรื่องลบๆเนี่ยทำให้ท่านปิดใจ
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าเรื่องทางฝั่งลูกสาวเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้ท่านเริ่มมองเริ่มฟังอะไรมากขึ้น
ครับ
ประกอบกับน้องเองก็ต้องมีผลลัพธ์
อืม
ในการเก็บออมหรือสะสมในประมาณหนึ่งด้วย
ครับ
เนอะแล้วเราก็บอกเขาว่าเราเนี่ยรู้เราศึกษามาดีเพราะฉะนั้นเราก็วางทั้งส่วนที่ไม่เสี่ยงอย่างที่เงินฝากอย่างที่พ่อบอก
อืม
แล้วก็มีส่วนที่มีใส่ความเสี่ยงอยู่บ้างแต่มันก็ในระยะยาวก็ได้ผลตอบแทนดีเหมือนกับค่อยๆคุยค่อยๆบอกเปิดเผยความจริงแล้วก็
ครับ อืม
educate ไปด้วย
ครับ
นะแล้วก็อีกอันนึงที่อยากจะให้ทำครับทุกๆปีอยากชวนอยากให้ชวนพ่อทำอย่างนี้คือเวลาพี่สอนเรื่องการเงินส่วนบุคคลเนี่ยพี่จะให้ชวนนะคนในครอบครัวมานั่งทำตัวงบแสดงสถานะการเงิน
อืม
พูดอีกชื่อหนึ่งง่ายๆคือรายการทรัพย์สินหนี้สิน
ครับ
นะเราก็ลองทำเป็นกิจกรรมดูว่าปีหนึ่งเราก็มาสรุปกันตอนนี้หนูมีทรัพย์สินอะไรพ่อมีทรัพย์สินอะไรหนูมีหนี้สินตรงไหนพ่อมีหนี้สินตรงไหน
อืม อืม
ยังไงเราต้องรู้กันไว้นะพ่ออะไรเงี้ยเผื่อหนูพ่อมีอะไรหนูมีอะไรจะได้คุยกันได้
ครับ
นะแต่เราอาจจะไม่ต้องพูดถึงเรื่องร้ายๆที่อาจจะเกิดหรอก
อา
แต่ว่าให้เราทำกิจกรรมตรงนี้ว่าเออถ้าเรามีหนี้นะพ่อตรงไหนที่เราจะเริ่มตัดเริ่มลดเริ่มหาทางแก้อะไรอย่างเงี้ยนะตรงไหนเป็นทรัพย์สินก็บอกกันไว้ให้รู้กันไว้ทั้งสองฝ่ายและไอ้ไอ้สรุปอันเนี้ยพอทำเป็นงบปุ๊บเนี่ยทุกๆปีก็เก็บไว้ในเก๊ะนะสักชั้นหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าเรื่องเกิดเรื่องโชคร้ายไม่คาดฝันขึ้นเราเหมือนจะได้รู้กันว่าเก๊ะช่องนี้เนาะมันเป็นที่ที่เก็บรวบรวมข้อมูลกรมธรรม์ประกันชีวิตสมุดบัญชีทุกอย่างพยายามเก็บรวบรวมไว้ที่นี่แล้วก็มีใบปะหน้าก็เหมือนกับเป็นรายการทรัพย์สินหนี้สินตรงนี้ให้รู้กันไว้
อืม อืม
นะเพราะฉะนั้นพี่คิดว่าสิ่งที่น้องทำไม่มีอะไรผิดเลย
ครับ ครับ
นะเหลืออยู่อย่างเดียวคือปรับทัศนคติให้มันตรงกัน
อืม
แค่นั้นเอง
ครับ
นะครับเรื่องของการแอบทำอะไรเนี่ยพี่อาจจะไม่ถนัดนักเดี๋ยวพี่ให้อีกคนหนึ่งซึ่งมีความรู้เรื่องของการแอบซ่อนทำอะไรนะครับแต่ว่าไม่ใช่กับพ่อแม่นะครับ
ครับ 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 <chuckles> เอออ้อ
โอมครับ
นึกว่าจะถามโปรดิวเซอร์
พี่โอมครับปกติเราเรา
ครับ
ที่พี่โอมแอบแฟนลงทุนนะครับเราทำยังไงบ้างครับ
ครับ แหม <laughs> น่ากลัวจริง ๆ เลยครับเทปนี้เออ
อันนี้กลางกลางอากาศเฮ้ยเฮ้ยบอกโปรดิวเซอร์ห้ามลบออกแล้วท่อนนี้นะอันนี้ไฮไลท์เลยนะครับผมพี่โอมครับเวลาเราต้องหลบหลบซ่อนๆคนอื่นลงทุนนะครับ
เออครับ ครับ <laughs> ครับๆเออ ครับ
แอบแฟนลงทุนมีเงินก้อนเล็กก้อนน้อยของเรานะครับเราต้องมีวิธีการยังไงบ้างครับผม
ครับ โอ้โฮ จริง ๆ <chuckles> ด้วยความเชื่อส่วนตัวนะพี่เรารู้สึกว่าการแอบเนี่ยเราต้องมองก่อนว่า
ครับผม
ไอ้แอบครั้งเนี้ยเพื่อเป็นการแอบแบบเซอร์ไพรส์ ไม่ใช่แอบแล้วแบบเรารู้ว่าผลลัพธ์ปลายทางมันจะเกิดความผิดพลาด
ครับผม
ที่จะตามมา
ครับผม
เออ
ดูมันเกรงตอบ
เออ เกร็งเลยครับ เกร็ง
พี่ไม่รู้หรอกพี่เอ็นรอฟังอย่างเดียว
<laughs>
โยนไปแล้วครับผม
เออเออ ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับ
ดีครับพี่โอมตอบดีครับผม
ใช่ครับ ก็ต้องอาศัย เขาเรียกว่าอะไรนะ ความรอบคอบระมัดระวังอยู่พอสมควร
ครับผม
ใช่ เพราะว่าจริง ๆ แล้ว ส่วนใหญ่เวลาคนจะแอบอะครับพี่
อืม
มันก็เกิดจากความเห็นที่มันไม่ตรงกันน่ะแหละ เหมือนว่าความเชื่อที่
เออ
ที่ ที่มันไม่ยังไม่ลงรอยกัน
นะ คือเราก็กลัวอีกฝั่งหนึ่งไม่สบายใจมันไม่ใช่เรื่องเลวร้ายหรือไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องไม่ดี
ใช่ครับ ครับ
นะแต่ว่าถ้าแบบไม่พยายามหยอดความถ้ามันเป็นเรื่องดีจริงๆก็พยายามหยอดข้อเท็จจริงให้ค่อยๆรู้ก็ดีนะ
อืม ครับ
นะพี่โอมหยอดยังไงครับปกติครับผม
ก็ค่อย ๆ พูดไปทีละนิด ทีละนิด <chuckles> ทีละนิด
<laughs> กองทุนนี้มันดีนะอะไรเงี้ยแหละอ๋อ
ใช่เออ พูดให้แบบได้ยินแบบบ่อย ๆ หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
แล้วก็ รระหว่างทางเนี่ย เราก็ค่อย ๆ แบบปั้นผลลัพธ์ให้มันดีขึ้น
อ่า
ๆ อะไรอย่างเงี้ยครับโดยเฉพาะช่วงเนี้ยครับพี่
ครับผม
ช่วงที่เราอัดเนี่ย
อืม ครับผม
ตลาดขึ้นไป พันสี่ แล้วเนี่ย
อ่าอย่างนี้เลยนะ
เอ อ เออ
ต้องรีบเอาไปโชว์
เอาไปโชว์ หน่อย
เอายังไงเราเป็นยังไงเราฮะ
โอเค <laughs>
ซื้อตอนเก้าร้อยตอนนี้มันพันสี่แล้วมันเป็นยังไงฮะอะไรอย่างนี้นะโอ้แต่ถ้าผลประกอบการดูไม่ดีเก็บเงียบไว้
เออเออ <laughs> ครับ เก็บเงียบไว้
หุ้นเฮิร์นไม่เคยไปยุ่งอะไรเงี้ยนะ
เออ ถามอย่างเดียว อยากกินอะไรไหมช่วงนี้ <chuckles>
<laughs> โอ้ย
เออ
อันนี้เป็นวิธีเอาตัวรอดแบบหนึ่งนะครับผมเอ
ครับผม <chuckles>
อแต่โดยรวมๆแล้วพี่ว่าเป็นเรื่องเป็นเรื่องดีแล้วก็น้องเขาด้วยอายุยี่สิบสี่โอ้โหถ้าเริ่มลงทุนตอนนี้มีความรู้มีประสบการณ์สะสมนะเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับเพราะฉะนั้นก็ค่อยๆนะ
เออ ครับ อืม ครับ อืม
ให้เวลาเป็นตัวช่วยนะครับแล้วก็อย่าแอบซ่อนอย่างเดียวแต่ก็ต้องแอบที่จะสะกิดบอก
ใช่ครับ ครับ อืม
ค่อยๆเล่าให้ฟังทีละน้อยด้วยนะครับ
ครับผมใช่ครับก็ถือว่าจริง
อืมอืม
ๆ ภาพรวมเนี่ยเงินเดือน สองหมื่น แต่ว่าแบ่งเอาไปลงทุนเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับพี่รวมกันคือแบบเนี่ยกองทุน
โอ้โหสุดยอดเลย
สาม กองทุน สามพัน ห้า เอ่อ อะไร สหกรณ์อีก ห้าพัน สองพัน ก็ หมื่นหนึ่ง แล้ว
โอ้โหโอ้โห
ใช่ครับ แต่ว่าน้องเขาอาจจะมีรายได้เสริมมาด้วยจากการวาดรูป
นะ ครับผม
ก็ขอให้
นะ
ให้มุ่งมั่นแบบนี้ต่อไปเนาะ
นะก็เป็นกำลังใจให้นะครับ
ครับผม ใช่ครับ
นี่โดยรวมๆถือว่าเป็นเรื่องดี
ครับผม
เป็นเรื่องดีนะครับเราดีใจที่มี
อืม
มุมมองดีๆ ประเด็นดีๆ เข้ามาด้วยนะครับอ่าก็เอามาฝากมาเผื่อกันนี่คือรายการ
ครับ
The Money Case by The Money Coach นะครับ
ครับผม
อ่าติดตามพวกเราได้ในทุกช่องทางนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพอดแคสต์ช่องทางต่างๆนะครับรวมไปถึงตอนนี้เรามี
อืม
YouTube แล้ว
ต้องครับผม เนี่ยต้องชี้ด้วย <chuckles> อืม
เฮ้ยมี YouTube แล้วนะ ก็ติดตามทาง YouTube ก็ได้ฮะพิมพ์คำว่า The Money Case
ครับ
นะฮะก็มาเฮฮากันนะครับ
อืม
แล้วก็พูดคุยเรื่องการเงินกันแบบสนุก แล้วก็ฟังง่ายๆแบบนี้กับผมกับโอมนะครับอ่าสำหรับวันนี้ขอบคุณมากๆนะครับ
ครับ
ขอบคุณเคสของน้องคนนี้ด้วยนะครับ แช่มชื่น
อืม
แช่มชื่นนะครับเออ
แช่มชื่น <chuckles>
แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ